ใช่
ไปเที่ยว
จะไม่มันมือเรา
วันนี้ไปเที่ยวไหนคะ
ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะจำชื่อไม่ได้
แต่เดินอีกแล้ว
เดินอีกแล้วแต่ว่าไม่สูงหรอกมั้ง น่าจะได้อยู่ แหละ
แหละ พร้อมไหมคะคุณแม่
พร้อมค่ะ
<laughs> คุณพร้อมไหมคะ <laughs> ไปกัน
ที่ใส่ใช่ไหมมัน
พี่โทนี่เอากล้องมาด้วย
อันนี้ของพี่โทนี่ แล้วเนี่ยสายมันยาวใช่ไหม สมมุติถ้าพี่ถ่ายใช่ไหม ก็ยาวถึงเนี่ย
ยาวถึงพื้น ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไป
วันนี้พร้อมนะคะ ดูจากกล้องแล้ว 1 2 3
นี่เราจะไปตรงนี้แหละ Forest Tower
เห็นแล้วก็ไม่ได้จำเป็นจะต้อง มาซื้อ ticket อีกแต่ว่าหาทางเข้าอ่ะ หาทางเข้าไม่เจอ นี่ไงทางนี้อ่านนั้น
เมื่อกี้นะคะ เราอะไรนะ เธอต้องลอดเข้าตรงทางเข้าเพราะว่า
เพราะว่า บัตรมันสแกน2รอบอะแล้วเหมือนมันติด พอมันติดแล้วมันเข้ามาไม่ได้ พี่เขาก็เลยว่าเดี๋ยวรอดเข้ามา
มันซ้ำ
จาก
เพราะว่าตอนแรกแกลองไง มันเหมือนใช้สิทธิ์ไปแล้ว
อ๋อเออ ทดสอบ
ค่ะ
ถืออันนี้ให้พี่ก่อน
มาไป เข้ามาถึงปุ๊บก็จะเป็นเดินข้ามสะพาน นี่ เป็นสะพานแบบนี้ สะพานไม้ เข้ามาก็คือร่มรื่นเลยอ่ะ พอเข้ามาด้านในก็ร่มรื่นมาก เย็นเลยอ่ะ ก็
เย็นเลยแล้วเขาเข้ามา
ใช่ เห็นน้ำตกด้วย
โอ้โห สวยว่ะ
สวยมาก เหมือนมีโซนกิจกรรมแบบ
เหมือนค่าย
โซนกิจกรรม
ไม่ใช่ค่ายมีนักเรียนมา มันเป็นค่ายมี
เขียวสุดๆ ฝั่งนี้ก็เขียว สดชื่น
บางทีมันสวยจนแบบ
<laughs> สวยจนงงเหรอ สวยแบบสวยทำไมสวยขนาดนี้ใช่ไหม แต่มันสวยจริงทุกคนเขาแบบ อนุรักษ์ธรรมชาติไว้แบบสุดๆเนาะ
คือถ้าเป็นบ้านเรานะจะเจออะไรที่สวยขนาดนี้มันต้องขึ้นเขาไป
ใช่
สูงมาก
แต่อันนี้คือแบบ สุดยอดมาก จริงๆ แบบแล้วแบบพวกผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาเดินกันอ่ะ เขาแบบเก่งมากเลยแข็งแรง
ถูกไป
ใช่ นี่น่าจะมีกระรอกด้วย อุ้ยมีจุดตรงนี้สวย
เอาหมามาไปไหนแล้ว
นู่นไงพี่ยุ้ยยืนวาง
ถ้าเป็นกล้องพี่โทนี่มันจะเห็นวิวขนาดเนี้ย
เห็นแบบไกลๆ
ใช่
ไม่ใช่เลนฟิกไง
เป็นบันเลิงอยู่นะ
อันนี้ระหว่างทางที่จะขึ้นนะ ไม่น่ามีห้องน้ำนะดูไปแล้ว
เธอปวดฉี่เหรอ
นี่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตัว tower เราก็จะเดินขึ้นไป
จริงด้วย
อ๋อ นี่ You ready?
Ready.
<laughs> Ready to เดินขึ้นไป <sighs> อยู่ไทยไม่เดินเยอะขนาดนี้นะคะ มาเที่ยวที่นี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 4ไหม
เออ
ก็คือ เดินฉ่ำน่าจะวันละ 19,000 อัพ
3ไหม เขาไป
แต่ถ้าใครแบบไม่ขึ้นสมมติ นี่เขาก็มีที่นั่งตรงนี้ มีฟรี Wi-Fi ด้วยค่ะ มันเลิศตรงนี้แหละ นี่ ที่นั่งพักรอตรงนี้ได้ คือแบบ ดีอ่ะ แล้วคนเขาดูชิลเนาะ คนเขาดูแบบชิลมาก
เขาค่อยๆเดินไม่ได้รีบ
เขาไม่ได้แบบ
มีแต่เราเนี่ย มีแต่ฉันนี่แหละ รีบสุดแล้ว เดินเร็วสุดแล้ว กล้องก็ใหญ่กว่าคน
ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เดินขึ้น
เขาใส่หมวก
อันนี้ก็คือ tower
Tower อะไรสักอย่าง
สักอย่าง
เดี๋ยวไป ดู
<laughs> มันก็จะวนขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้
พักเหนื่อยจ้า
เราพักกัน2คน เพราะว่าเราเหนื่อย
เขาไม่เหนื่อย
คนอื่น
เขาแข็งแรง
เขานำเราไปแล้ว
เออ
แต่ว่าคนอายุเยอะๆเขาเก่งเนาะ
เขาเก่งมากดูสิเขา เดินมาขึ้นได้เลย
เขาคนแก่เขาขยันเดินเนาะแม่เนาะ
สงสัยเขาเดินทุกวันเห็นไหม
โห ขึ้นมาสูงมาก เริ่มรู้สึกแบบว่า หวาดเสียวอะทุกคน หวาดเสียวมาก สูงมากแล้ว เราค่อยๆไต่ไป เรามองทางเรามองทาง
ไม่มืดเลยเนาะ
เธอกลัวไหม
เราขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยมันเท่าไหร่นะกี่เมตร
45 meters.
45 อันนี้กันก็จะเป็นวงๆไป ลมแรงมาก ลมแรงมากครับ
ไม่คิดว่ามันกลัวความสูง
ไม่หรอกว่าสูงมาก
มันสูงมากจริง
ตอนที่เดินขึ้นหรือพอสูงขึ้นเรื่อยๆๆมันจะเป็นลม
ตอนมันอยู่เหนือต้นไม้อะ
เออใช่พอเหนือยอดต้นไม้
เออ แล้วเรารู้สึกว่า แต่ลมก็แรงมากอะ ตากล้อง
ใส่แว่นแล้วดูดีนะเว้ย เพราะว่าลูกตา
ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงนะคะ แต่เดินลงไม่เมื่อยเท่าเดินขึ้นเนาะแม่เนาะ แต่หวาดเสียวอยู่ นี่ ตอนนี้ มาถึงชั้นกลางๆละแป๊บนึงอุ้ยก็ไม่กลางนะแต่ว่าแบบรู้สึกว่ามันไม่อยู่เหนือต้นไม้แล้ว จะถึง ทางออกแล้วค่ะเย้ เก่งมาก ว้า นี่สุดท้ายแล้ว โอเค เรารู้แล้วว่ามันมีทั้งหมด 12 ชั้นค่ะ นับกับแม่เมื่อกี้ แต่ไม่น่าเชื่อว่ามัน 45 เมตรอะ
มันเหมือน
อันนี้เราเดินลงมาเสร็จแล้วเนาะถึง
ใช่
พื้นละเดี๋ยวเราก็กำลังเดินกลับ นะคะ
มีน้ำตกค่ะ
เมื่อกี้ตอนมาเราได้ถ่ายเราของน้ำตกป่าวะ
ถ่ายตรงสะพานที่เราข้าม นี่คือน้ำตก ตอนนี้พวกเราก็ กลับกันแล้ว ถือว่าเป็นอีกที่ที่สวยแล้วก็ ประทับจิตประทับใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยว
มันสวยมาก
ใช่ร่มรื่นจริงๆ ไม่สวยไม่แพ้เมื่อวานสวยคนละแบบ
ใช่ คือทุกอย่างที่เป็นคิดว่านะคิดว่าทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติ ของเขาอ่ะมันดูแบบ
ดูเรียว
ใช่มันดูแท้อะ
สวยจริงๆ โอเค กลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย ความสวยงามของโลกใบนี้ มีดอกไม้แล้วก็ สวยมาก